สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรมีเรื่องราวของบรรพบุรุษพระอาจารย์สุนทรมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังทุกท่านนะครับ อยากทราบไหมว่าการรวบรวมมวลสารหรือวิชาต่างๆ พระอาจารย์สุนทรท่านนำมาจากไหน ติดตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ในระหว่างทางที่ผมพาพระอาจารย์ขับรถไปทำธุระ ผมก็ได้มีโอกาสสอบถามเรื่องราวเก่าๆของพระอาจารย์สุนทรท่าน ท่านก็ได้เล่าให้ผมฟังว่าในสมัยก่อนบรรพบุรุษพระอาจารย์สุนทรรุ่นคุณปู่และคุณย่าของพระอาจารย์สุนทรท่านอยู่ในแถบดงมะไฟในจังหวัดสกลนคร ทั้งสองได้พบกันในตัวเมืองจังหวัดสกลนคร โดยที่คุณปู่ของพระอาจารย์สุนทรท่านเป็นควานช้าง เวลาขี่ช้างเข้ามาในเมือง ผู้คนหรือชาวบ้านจะให้ความเคารพนับถือปู่ของพระอาจารย์สุนทรมาก เปรียบเสมือนปู่ของพระอาจารย์สุนทรเป็นพระรูปหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะพากันมาหาปู่ของพระอาจารย์สุนทรให้ช่วยรักษาในตอนนั้นยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้ และชาวบ้านก็จะเรียกชื่อปู่ของพระอาจารย์สุนทรอีกชื่อหนึ่งว่าเสือเพ็ง ก็คือชื่อของปู่เพ็งนั่นเอง เวลาปู่เพ็งเข้ามาในเมือง ชาวบ้านก็จะเอาข้าวของมาให้ปู่เพ็งโดยไม่คิดเบี้ยอัดหรือเงินแม้แต่น้อย เพราะว่าชาวบ้านศรัทธาปู่เพ็งที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านเวลาเดือดร้อนจริงๆครับ ก็มีคนศรัทธามากมาย จนทำให้เป็นที่รักและเคารพของคนในแถบนั้นมากครับ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาอยู่ๆจะวิ่งเข้าไปจับเลย ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผม อาจจะโดนช้างเหยียบก็ได้นะครับ ต้องเป็นคนมีวิชามีความรู้ในเรื่องช้างมาก่อน ถึงจะสามารถบังคับช้างเลี้ยงช้างได้ครับ ผมก็เชื่อว่าปู่ของพระอาจารย์สุนทรท่านก็คงมีวิชาอาคมในการบังคับช้างเลี้ยงช้าง แล้วก็วิชาที่ต้องใช้ในสมัยก่อนนะครับ และเมื่อปู่เพ็งได้มีโอกาสออกมาจากป่าบ่อยๆครั้ง ก็จะได้พบกับคุณย่าพลันนะครับ จนทำให้เกิดความรักกัน แล้วก็ได้แต่งงานกันครับ ออกมาสร้างครอบครัวแล้วก็มีอาชีพทำนาในแถบนั้นนะครับผม ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายชื่อว่า พ่อก้านกล่องนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของพระอาจารย์สุนทรอีกทีหนึ่งนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ท่านอยู่ในชุมนุมของเสือ ก็คือหมายถึงว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในป่าในสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าชุมเสือครับผม ก็คือในกลุ่มเสือครับ ก็จะมีคนดีและคนไม่ดีนะครับผม บางครั้งคนที่เป็นเสือเขาก็มีทำนาทำอะไรก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเสือแล้วต้องออกไปปล้นนะครับ ส่วนของพ่อของพระอาจารย์สุนทรนะครับ ท่านก็ทำนาทำอะไรเหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ท่านแถมทำในป่าครับ ชาวบ้านที่อยู่ในเมืองเขาก็เลยเรียกว่าชุมเสือนะครับผม แต่ท่านก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรนะครับ ท่านก็ไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าใครเนาะ ก็เป็นชุมเสือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ แค่อาศัยอยู่ในป่าเท่านั้นเองครับผม พระอาจารย์สุนทรท่านก็ได้เล่าให้ฟังต่อว่าในสมัยก่อน พ่อพระอาจารย์สุนทรท่านอยู่ในกลุ่มเสือ เมื่อมีกลุ่มเสือขึ้นมา ก็มีคนไม่ดีนะครับ บางคนก็ออกไปปล้นบ้าง ทำให้เสียถึงกลุ่ม แล้วคราวนี้ตำรวจก็ได้มาตามจับนะครับ พ่อพระอาจารย์สุนทรก็อยู่ในกลุ่มเช่นเดียวกัน ก็เลยได้ถูกจับไปด้วยนะครับ พอท่านถูกจับออกมาแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าปู่เพ็งท่านก็เสียไปแล้วนะครับ พ่อของพระอาจารย์สุนทรท่านก็เลยออกจากป่ามาทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะครับ ตามปกติครับ แล้วก็ได้แต่งงานกันกับแม่พระอาจารย์สุนทรหรือนางประพันธ์นะครับผม ก็ทำไร่ทำนาก่อนที่จะมีบุตรทั้งหมดห้าท่านนะครับผม พระอาจารย์สุนทรท่านเป็นบุตรชายนะครับ มีนิสัยชอบใฝ่หาความรู้อยู่เสมอตั้งแต่เป็นเด็กแล้วแหละครับ ท่านก็เลย
ชอบเกี่ยวกับการอ่านหนังสือเป็นอย่างมากครับผม
มีเรื่องราวที่อาจารย์เล่าให้ฟังอีกว่า พระอาจารย์ได้เห็นตำราเล่มหนึ่งวางอยู่บนหิ้งพระของพ่อของพระอาจารย์สุนทร ท่านก็เลยแอบเปิดมาอ่าน แล้วก็จดบันทึกลงในสมุดบันทึกส่วนตัวของพระอาจารย์สุนทรอีกรอบนะครับผม ท่านแจ้งว่าท่านจดอยู่หลายปีนะครับ ตั้งแต่ปสองจนถึงปห้าเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่าน สาเหตุที่ว่าทำไมพระอาจารย์ถึงแอบจดคัมภีร์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าพ่อของพระอาจารย์ท่านไม่อยากให้พระอาจารย์เดินทางในสายเสือแบบเหมือนบรรพบุรุษของท่านนะครับ เลยไม่อยากให้ท่านพระอาจารย์รู้ถึงตำราฉบับนี้นะครับ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ พระอาจารย์ท่านได้คัดลอกมาแล้วก็จดจำวิธีการวิธีใช้เรื่องของมวลสาร เรื่องของการบูชาสรรพวิชาต่างๆ พระอาจารย์ได้จดและท่องจำมาตั้งแต่นั้นมาครับ แต่ท่านก็ได้บอกพ่อของท่านแล้วว่าท่านก็เคยอ่านมาแล้วครับ พ่อของพระอาจารย์สุนทรก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็เล่าให้ฟังอีกต่อว่าตำราเล่มนี้เป็นของบรรพบุรุษสืบทอดกันมานะครับ เก็บรักษาไว้ให้ดี เอาไว้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเท่านั้นนะครับ เหมือนตอนที่ปู่เพ็งทำไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ ช่วยเหลือชาวบ้าน จนถึงปัจจุบันนี้พระอาจารย์สุนทรก็ยังคงใช้วิชาที่มีช่วยเหลือชาวบ้าน จากตำราที่ได้สืบทอดกันมานะครับ วัตถุมงคลของพระอาจารย์สุนทรมีประสบการณ์แคล้วคลาดมากมาย หลายร้อยประสบการณ์เลยทีเดียวนะครับ มีประสบการณ์โชคลาภก็มีครับ เอาไว้วันหน้าเพชรจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ วันนี้ขอจบเรื่องราวของบรรพบุรุษอาจารย์สุนทรไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับฟังคลิปจนจบนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ